สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎครับก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆห้าดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองนะครับซึ่งผมได้พิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่นะนะครับก็จะพิมพ์ไว้ว่า ดาวอะไรนะครับเข้าสู่ราศีใดบ้างในวันที่เท่าไหร่ของเดือนพฤษภาคม นะครับซึ่งก็ได้แก่เลขสี่ครับดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สองนะครับลักษณะการเดินแบบนี้เรียกว่าเดินถอยหลังของดาวนะนะทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศา อยู่ไปจนถึงวันที่หกครับก็จะเดินหน้านะครับย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ก็อยู่ยาวเลยครับต่อเนื่องไปเลยจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ แล้วก็เลขหกครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่สี่และย้ายต่อจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สามสิบ เลขสามดาวอังคารย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สิบ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบห้าและสุดท้ายก็คือเลขเก้าครับพระเกศพระเกศเนี่ยจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีครับ การงานเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะครับหรือได้รับมอบหมายทำงานที่มีความสำคัญมากขึ้นก็ได้การงานจะประสบผลสำเร็จดีครับจะมีความเจริญก้าวหน้าดี นะโปรเจกต์โครงการต่างๆก็มีความคืบหน้าดีนะครับ แต่นะด้านร้ายก็มีเออด้านเสียก็มีทางนี้ทางนั้นก็เพราะว่านะด้านดีเนี่ยเกิดจากอะไรครับเกิดจากเลขห้าดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จนะโคจรเข้าสู่ราศีเมษภพกัมมะนะเป็นเรือนการงานของชาวราศีกรกฎเพราะนั้นก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่ นะครับแต่แต่ก็มีเลขแปดพระราหูนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับความเดือดร้อนความเสียหายความยุ่งยาก นะหมายถึงต่างแดนถิ่นไกลก็ได้นะ นะครับ ก็มาโคจรรออยู่แล้วนะครับในราศีเมษ เพราะฉะนั้นดาวคู่นี้เนี่ยเขาไม่ถูกกัน นะฮะพระฤหัสบดีกับพระราหูเนี่ยเขาไม่ถูกกันและในขณะเดียวกันนะครับในเดือนนี้เนี่ยนะตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปนะครับนะ ดาวพุธก็จะเดินกลับมาอยู่ที่ราศีเมษอีกนะครับแล้วก็ ดาวพุธกับพระราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันเขาไม่ถูกกัน นะอันนี้เป็นคู่หลอกลวงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันมีเรื่องหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยมีเยอะเลยนะดาวอาทิตย์ก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย นะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นในด้านดีก็อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่ส่วนด้านเสียมีไหมก็มีนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆต้องดูแลให้ดีครับถ้าดูแลไม่ดีนะครับอาจจะรุกรามนะครับกลายเป็นปัญหาเรื่องของคดีความนะครับเรื่องของข้อกฎหมายได้อันนี้ต้องดูดีๆนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันดาวพุธกับพระราหูอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับก็มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงด้วย นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังเนาะงานด้านด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาอะไรต่างๆต้องดูให้ดีครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากมีดาวเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะจึงเพราะนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นเดือนที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของการงานนะครับแสดงว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะพยายามทำอะไรตั้งหลายอย่างครับอาจจะต้องมีเรื่องตัดมี การตัดสินใจนะอะไรที่มันค่อนข้างจะยากๆแล้วก็สำคัญสำคัญในในเรื่องของการงานก็ได้เพราะนั้นต้องดูดีๆนะครับ ดาวอยู่มุมลักษณะอย่างนี้เนี่ยด่วนสรุปด่วนตัดสินใจไม่ได้ นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานต้องพิจารณาให้รอบคอบถี่ถ้วนเสียก่อน นะไม่งั้นจะมีปัญหาตามมาครับนะแต่ถ้าเกิดเราตรวจสอบทุกอย่างดีแล้วนะครับนะตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยบนพื้นฐานของความถูกต้องนะข้อมูลต่างๆรอบคอบถูกต้อง เพียงพอนะรอบคอบรอบด้านแล้วนะครับปัญหาต่างๆก็น้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับนะอันนี้ต้องดูดีๆนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะครับการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เนี่ยดาวการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะครับแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะนะครับนะและในขณะเดียวกัน ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างจะมากด้วยนะครับในเดือนนี้ นะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษางานที่ต้องโยกย้ายเดินทางบ่อยๆงานเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการเป็นจ็อบๆนะครับงานฟรีแลนซ์งานที่อยู่เบื้องหลังงานครีเอทีฟต่างๆนะครับรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับพวก สายมูนะครับพวกเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับความเชื่อประเพณีนะครับเรื่องของพยากรศาสตร์โหราศาสตร์กลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีกรกฎไปอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับงานกลุ่มนี้ดีครับจะสร้างเงินนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเพิ่มเติมสำหรับเดือนนี้นะครับก็คือ เรื่องของอุบัติเหตุนะครับเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันอันมีสาเหตุมาจากการทำงานนะครับหรือเกิดขึ้นในที่ทำงานก็ได้เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีครับในเดือนนี้ เรื่องที่สองที่ต้องเราต้องให้ระมัดระวังนะครับก็คือเรื่องของความขัดแย้งนะครับชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเข้าใจผิดนะฮะอาจจะผิดอกผิดใจกันเข้าใจผิดกันกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างก็ได้นะครับในเดือนนี้นะอย่าถามถึงสาเหตุนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวชาวราศีกรกฎเองอาจจะงงๆว่าเอ๊ะ เรามีปัญหากันนะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันด้วยสาเหตุอะไรนะครับนะบางทีก็ไม่ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะนะเพราะนั้นไม่ต้องไปหาสาเหตุหรอกครับสำหรับเดือนนี้ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับวันที่ดีนะครับได้แก่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกนะครับทิศที่ดีมีสามทิศครับคือทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศเหนือ ครับบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ คนในที่ทำงานนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือคนที่ชาวราศีกรกฎติดต่องานด้วยนะครับอาจจะเอ๊ะมีข้อสงสัยเมื่อกี้นี้บอกว่าอาจจะมีข้อขัดแย้งกับเพื่อนคราวนี้บอกว่าเพื่อนให้โชคอีกแล้วนะสรุปเอาไงกันแน่ คือจริงๆเราเราคงไม่ได้มีเพื่อนคนเดียวเนาะ <laughs> เพื่อนเพื่อนเรามีหลายคนนะครับอยู่ในที่ทำงานเพราะนั้นแน่นอนครับคนหนึ่งอาจจะมีปัญหาอีกคนหนึ่งอาจจะให้โชคก็ได้หรือคนที่มีปัญหาให้โชคก็ยังได้เลยนะมันก็แล้วแต่ครับนะเพราะนั้นมันมีมันมีมุมลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะเพราะนั้นไม่ต้องไปไม่ต้องไปฟิกว่าจะต้องเป็นคนคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับนะมันเกิดขึ้นได้นะ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาว ราศีกรกฎท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะช่วงนี้ก็ยังคงทรงๆเรื่อยๆแหละครับเหมือนช่วงที่ผ่านมาล่ะเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยแหมจะพูดไปมันก็เป็นภาพรวมกว้างนะครับยาวเลยเนาะดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือคู่ครองเนี่ยนะครับก็คือดาวเสาร์ไปอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นนะครับ แต่มันอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาได้บ้างในบางช่วงบางตอนนะนะแต่โดยภาพรวมใหญ่ๆนะก็เราก็จะประมาณเรื่อยๆทรงๆนะครับนะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับนะมีโลกส่วนตัวสูงนะต่างฝ่ายต่างทำงานนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นซะมากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงปลายๆเดือนเนี่ยนะบรรยากาศความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีกรกฎกับคู่ครองก็จะดีขึ้นครับก็อาจจะมีอารมณ์อะไรครับมีมีช่วงจังหวะหวานกันบ้างนะสวีทกันบ้างอาจจะงานงานอาจจะเบาลงนะหรือว่ามีเหตุอะไรบางอย่างนะครับมาทำให้ให้เอ่อช่วงนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศดีขึ้นก็ได้นะอาจจะเป็นลักษณะของคนนอกคนคนที่มาภายนอกก็ได้ครับหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างก็ได้ นะครับ ส่วนคนโสดอ่ะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการทำงานพบเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะครับแล้วก็มักจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติก็ได้ครับที่จะเข้ามาในช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ